สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาให้ชมเชื่อมกระไดคอนะครับ เชื่อมคา คารถเลยนะครับ ใส่โซ่คอไปแล้วครับ นี่ครับ แล้วก็แต้มกระไดใส่หมดแล้วครับ โซ่ คอแปดสิบข้อ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ บันไดยี่สิบขั้นนะครับ วันนี้เพิ่งมีแดดนะครับ ฝนรำนะครับ ฝนพรำทั้งวันนะครับ แดดเพิ่งออกครับ ต้องรีบทำครับ เพราะว่าช่างจะไปหว่านแหนะครับ น้ำน้ำอยู่ใน อ่างเก็บน้ำมาแรงแล้วครับกลัวเขาเอาปลาหมดก่อนนะครับ ห้า
อันนี้ยากก่อน
อืม
ง่ายๆไปว่ากัน
อืม ทำตัวยากก่อนครับ ทำตัวที่อยู่ข้างในให้มันเสร็จให้หมดก่อนครับ แล้วก็ไปเอาปลาก่อนสักวันสองวันค่อยมาทำต่อ สิบปีเปลี่ยนไปสองเส้นแล้วนะครับ ก็เท่ากับ ห้าปีครั้งครับ โซ่คอนะครับ ทำโซ่คอเสร็จก็ ไปใส่ไผ่เผาไอ้เผาใต้คอนะครับ ก็น่าจะเสร็จแล้วครับ ก็รอทำสีนะครับ ใส่หม้อน้ำทำสี เก็บเชื่อมนิดหน่อย งานใหญ่มันจะหมดแล้วครับ งานหนักๆนะครับ มันก็เหลือแต่งาน เก็บนะครับ แต่ว่าที่ขี้เกียจสุดก็คืองานเก็บเนี่ยครับ บางทีทำไปทำมาก็เอาวะ เอาวะ เหมือนตอนบิวครับ ขึ้นโค้งทางเนี่ยโอ้โห ขยัน ง่าย แป๊บเดียวเป็นตัวนะครับ แต่พอมาตั้งลูกลอกมาเก็บนู่นเก็บนี่ โอ้โห นานครับ อ่ะอยู่เด้อเกี่ยวเกี่ยวไปคอยรุดเขาตู้ไปเรื่อยรุดเขาตู้ไปเรื่อยมันแนวเด้
เสียเบิด
ลื่นดีครับ ของใหม่ ของใหม่ลื่นดี ในคอนี่ใหม่หมดนะครับ ไม่ใหม่เหลือเหลือปากนี่ไม่ใหม่แค่ใบมีดครับ กับหัวจรวด พวกโซ่คอพวกสเตอร์เพลาใหม่หมดครับ คันเก่านี่ใหม่เยอะครับ แต่คันที่เอามาใหม่เก่าเยอะ เออแดดออกแล้ว เอามือดึงได้เลยครับ มันลื่นนะครับ ก็หม้อน้ำก็จะทำเองนะครับคอยดู ตอนทำหม้อน้ำจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ว่าผมจะทำได้หรือเปล่า ชอบทำเองครับทำเองก่อนนะครับ ไม่ได้ก็ค่อยจ้างเขานะครับ ดูครับโคลน ขี้โคลนติดเครื่องเต็มเลยครับ เครื่อง หก บี จี ก็ใช้ดีนะครับ ผมว่ามันก็ใช้ดีนะครับ มันประหยัดดีนะครับ ก็ เรื่องความแรงก็ ก็พอได้นะครับ ก็ใช่ว่าจะไม่มีแรงเลยนะครับ ร้อยเจ็ดห้าบวกโบสักสามสิบตัว ก็ได้อยู่ สองร้อย กว่าๆนะครับ ก็อยู่ที่เราแต่งปั๊มใส่ด้วยนะครับ ก็แรงดีครับ <coughs> มันขึ้นอยู่กับตู้แล้วด้วยนะครับถ้าตู้เราเบาครับ ตู้แต่งมาดี เครื่องเท่านี้ก็ไปได้นะครับ แต่ถ้าตู้ไม่ดีเนาะตู้มันอืดมันหนักอย่างเงี้ย เครื่องแรงก็ไปยากนะครับ ตัวนี้ รุดวะดิล่ะ ตัวนี้ปั๊มก็ทำมาใหม่ด้วยนะครับก็เลยก็เลยว่ามันแรงนะครับ ปั๊มเป็นของช่างหนึ่งนะครับ ช่างหนึ่งอะไรส สโลกบาท เพราะมันแต้มไว้หน่อยเดียวคอยว่าอยู่หมุนดูหลายมันสิหลุด
ขึ้นมาเสมอเนี่ย
ก็ปีที่แล้วทำ ยกลูกนวดใหม่นะครับยกขึ้นอย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วนะครับค่อยยกทีละนิดก็เอา ก็ ก็เบาเครื่องดีครับ ก็แค่ ใบตีฟางมันสูงขึ้นมันฟางมันไม่พุ่งนะครับปีนี้ก็เลยต้องทำใบฟางใหม่ครับทำท้องฟางใหม่นะครับ เสียอย่างเดียวนะครับคันนี้ช่วงล่างสั้นไปนิดนึงนะครับ ถ้าได้ขึ้นช่วงล่างใหม่เป็น สิบลูกหรือสิบเอ็ดลูกน่าจะโอเค เกียร์เขากึ่งกึ่งลูกปืนใหญ่หมดแล้วนะครับ เขาทำมาตั้งแต่เจ้าของเก่าแล้วครับ ทั้งหัวมอเตอร์ ทั้งเฟืองสองนะครับ เป็นลูกปืนใหญ่หมดครับ หัวมอเตอร์ก็เป็นเผาใหญ่ครับ เดี๋ยวตอนเสร็จจะให้ดูอีกทีนะครับบันไดตอนนี้ให้ช่างเขาเชื่อมไปก่อนนะครับ ก็ไว้ดูต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ